ทีวี Mono29 มา 6 โมงเช้าเราเจอข่าวเข้มๆนะคะแต่ถ้าเปิดมา
ครับ
6 โมงเย็นวันนี้บอกเลยว่าไฟจะลุกท่วมจอ
ใช่เลย
เพราะนี่เลยค่ะคุณผู้ชมฟางเล่นไฟนี่เห็นไหมคะวันนี้เริ่มแล้วนะคะ 6 โมงเย็นค่ะทาง MONO29 ของเราเอาใจคอซีรีส์นะคะส่งฟางเล่นไฟซีรีส์ร้อนแรงแห่งปีฉายครั้งแรกบนฟรีทีวีไทย 6 โมงเย็นวันนี้ดังนั้นห้ามพลาดเลยนะคะเรียกว่าประเดิมรับศักราชใหม่ 2024 แฟนๆคอซีรีส์เตรียมตัวให้พร้อมค่ะหลังจากซีรีส์สะท้อนสังคมสุดแซ่บฟางเล่นไฟได้รับกระแสตอบรับอย่างมากในโลกโซเชียลมีเดียนะคะและประสบความสำเร็จอย่างถล่มทลายด้วยยอดชมอันดับหนึ่งในแพลตฟอร์มสตรีมมิ่ง Monomax จนถูกยกให้เป็นซีรีส์ที่สุดของความร้อนแรงและดราม่าแห่งปีค่ะล่าสุดจะกลับมาให้รับชมอีกครั้งคราวนี้ชมกันได้เลยผ่านจอฟรีทีวีทางช่อง MONO29 ชมกันได้ทุกวันจันทร์และวันอังคารเวลา 6 โมงเย็นนะคะย้ำค่ะประเดิมไฟลุกท่วมจอเย็นนี้ดังนั้นห้ามพลาดเลยนะคะ
ใช่ครับผมและแน่นอนนักแสดงอย่างที่เห็นนะฮะคุณมุกพิชนาคุณบีนชัชยาแล้วก็คุณไม้วริศด้วยและแน่นอนฮะฉายาของเปรี้ยวอีเปรี้ยวผัว10ดังนั้นต้องติดตามให้ได้นะครับ